สวัสดีครับพบกับเราอีกแล้วนะคะทีมขายอีซูซุเมโทรงามวงศ์วาน
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็พบกับอิงแล้วก็ผู้จัดการนิรุตนะคะ
นะครับก็
วันนี้จะพามาดูรถรุ่นนี้เลย
เป็นรถรุ่นไหน
Spark 3.0S นะคะ
นะครับก็สำหรับ
สีบรอนซ์เงิน
วันนี้นะฮะก็จะเป็นรถรุ่น Spark 3.0 นะครับ
S ใช่
เกรด S สีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้ราคารถจะอยู่ที่
ใช่ค่ะ 595,000 บาท สีบรอนซ์เพิ่ม 7,000
7,000เป็น
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ 600,000 บาทนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับช่วง หารายได้นะครับหรือทำเกี่ยวกับพวกขนส่งอยู่แล้วนะครับติดต่อเราเข้ามาเลยนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาชมกันว่าแคมเปญรถคันนี้เด็ดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถก่อนเลยนะครับไปอิง
ได้ค่ะไป เดี๋ยวเชิญดูตั้งแต่
กล้อง
หน้าๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาดูรอบคันเนาะ คันนี้ก็จะเป็นรถทำเงินของเรานะคะ
เป็นตอนเดียว
ใช
รถ่ตอนเดียวแต่ตอนเดียวต้องบอกก่อนว่าเราใส่ออปชั่นมาค่อนข้างที่จะ ครบเลยนะครับ
ใช่ ก็คือคันนี้นะคะ ถึงจะเป็นตัว S ก็จริงนะคะ เป็นวิทยุ2ดินนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังด้วยนะ ไม่ได้เบาะผ้านะคะพวงมาลัย power แล้วก็ กระจก
มีซีดีด้วย
ใช่ใช
มีซีดีด้วยนะครับ
่
แล้วก็ด้านข้าง
อันนี้กระจกเราจะเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ ไม่ได้แบบหมุนมือนะคะ
ใช่
ใช่ก็
คือโดยปกติถ้ารถตอนเดียวเนี่ยกระจกส่วนใหญ่ก็จะเป็นจะใช้มือปรับกระจกมองข้างนะฮะแต่รุ่นนี้เราเป็นกระจกไฟฟ้าให้เลยนะครับเราปรับตรงนี้ป่ะเดี๋ยวกล้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ปรับตรงนี้ได้เลย
ใช้งานสะดวกสบายนะคะ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาก็ปรับง่ายมาก ไม่ต้องแบบว่าใช้มือปรับนะคะ กดตรงนี้ก็คือได้เลย โอเค
นะครับแล้วก็เบาะของเรานะฮะ ต้องบอกก่อนว่าภายในห้องโดยสารเนี่ย เราเป็น 60-40 นะครับเวลาลูกค้านั่งนะครับหรือผู้ขับขี่นั่งก็จะค่อนข้างที่จะปรับได้สะดวก นะครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องอุปกรณ์ที่ติดตั้งให้ลูกค้าเลยนะครับ
ไป
รุ่นนี้นะครับคันนี้นะฮะมาพร้อมกับ ตู้นะครับต้องบอกว่าเป็นตู้อลูมิเนียมทึบ
ใช่ ความสูง
ตัวนี้ สเปคมาตรฐานเลย2 เมตร 10 2 เมตร 10จริงๆต้องบอกว่าคันนี้เราทำแคมเปญ เด็ดมากเลยนะลูกค้าเนี่ยใช้เงินอยู่ที่ 29,000 บาทออกรถรุ่นนี้เลย
ได้แบบนี้ไปเลย
นะครับแล้วตู้เนี่ยที่เราติดให้ลูกค้าเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าสเปค ดูนะฮะตัวล็อกเรามีสองข้างเลย
มีสองข้างใช่
เพื่อความแน่นหนานะครับเพื่อความปลอดภัยในสินค้าที่ลูกค้าบรรทุกนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูภายใน นะครับต้องเปิดด้านนี้ก่อนนี่นะครับ
เดี๋ยวไปดูภายในนะคะ
เป็นไงบ้างครับ 2 เมตร 10คือมาตรฐานเลยนะครับที่
คือสูงมากใหญ่มาก
สูงมาก
อ่ะ
เดี๋ยวให้อิงขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ภายใน นะครับเรายัง
ขึ้นไปนะคะ
ระบุ
อย่างนี้เลยนะคะ
ไม้อัดด้วย
ใช่
ก็คือ safety ในส่วนของอลูมิเนียมทั้ง3ด้านของลูกค้า
แข็งแรง ใช่ ส่วนตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ
สามารถวางของได้ไหมอ๋อวางของได้อีกโอเค
ใช่วางได้คือตรงนี้ก็เยอะ ส่วนภายในตู้นี่คืออันนี้คือยืนแล้วนะคะ บรรทุกได้เยอะมาก
นะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับเดี๋ยวอิงลงมาก่อนนะฮะชมคลิปเราอยู่นะครับติดต่อพวกเรามาได้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าเราจัดแคมเปญได้ค่อนข้างที่จะ ตรงใจแล้วก็ถูกใจลูกค้านะครับก็คือลูกค้าเนี่ย ใช้เงินในการออกรถเนี่ย 29,000นะครับรุ่นนี้
ได้รถไปทำเงินเลยนะคะ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดนิดนึงก่อนนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อพวกเราได้เลยนะครับอีซูซุเมโทรงามวงศ์วานนะครับเราอยู่บริเวณ
ถนนงามวงวานเลย ติดกับถนนเลยนะคะ
ใกล้สี่แยกพงเพชร
ใกล้ๆ ใช่
นะครับก็วันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจริงๆติดต่อทีมงานฝ่ายขายเราได้นะครับเรามีทั้งYouTube นะครับมีทั้งเพจนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้อิงฝากเพจหน่อย
ก็เพจ Isuzu Sale Ing นะคะ ขายรถ Isuzu ป้ายแดงเซลอิงนะคะ ก็
ได้ครับ
แล้วก็มี YouTube ก็ Isuzu Sale Ing เหมือนกันนะคะ
ได้ครับ ก็ยังไงฝากไว้นิดนึงนะครับคันนี้นะครับ 29,000 นะครับรับรถแบบนี้ไปเลยพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งพร้อมหลังคานะครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านมากนะครับที่ติดตามเรานะครับสวัสดีครับ